เรามาทำนายดวง คุณผู้ชมเชื่อไหมว่า เลขท้ายมือถือ 3 ตัวสุดท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเรา มันเป็นวิธีง่ายที่สุดเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิต มีแค่ 3 ตัวสุดท้ายของตัวเลข ใช้เครือข่ายไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องราคาแพง แค่ผมบอกว่า 3 ตัวนี้นะ ไปซื้อในเครือข่ายไหนก็ได้ วันไหนก็ได้ แล้วจดทะเบียนภายใต้ชื่อเรานะ ชีวิตคุณผู้ชมก็เปลี่ยนแล้ว ฉะนั้นเนี่ยนี่คือทางลัด เพราะ3 ตัวเลขเนี่ยไอ้3ตัวสุดท้ายเนาะมันมีรหัสที่จะถอดรหัสกับชีวิตของเรา ชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีรหัสพันธุกรรม แต่เราไม่รู้เลยรหัสพันธุกรรมเราคืออะไร เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้ว่าคลื่นพลังงานของเราคือเบอร์นี้ เวลาคนจะโทรหาเราก็กดเบอร์นี้ ก็เหมือนกับมือถือ ถ้าเราได้เลขมือถือที่ใช่ตัวเรา แล้วเปลี่ยนชีวิตเรา เขาจะได้โทรมาหาเรา หรือสิ่งดีๆจะมาหาเราด้วยเลขนี้ นี่เรื่องจริงนะ แต่ถ้าเราไม่มี3ตัวเลข เรามีแค่1ตัวเลข อะไรก็ได้0ถึง9ผมจะทำนายให้เลยว่า ตัวเลขตัวสุดท้ายของคุณผู้ชม ตัวสุดท้ายนะ มันแปลว่าอะไรในช่วงเวลานี้ แล้วมันมีผลไม่ดีอย่างไร ผมจะทำนายให้ฟรีเลยอ่ะเขียนมาเลย1ตัวเลข จริงครับ สมองพ่ออัจฉริยะไม่เหมือนคนทั่วไปบนโลกใบนี้ครับ ส่วนใหญ่คนอายุ40ขึ้นไปก็เริ่มหลงลืมแล้วครับ ลูกยางสุกออกขอบคุณครับลูกจริงครับ บางทีอาจารย์สอนเนาะหรือว่าครูบาอาจารย์สอนเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงทุกคนจะรู้หมดทุกเรื่องอ่ะแต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตติดต่อมาได้ที่ LINE @POPATAS 2021แล้วได้3ตัวเลขไปเปลี่ยน3ตัวเลขนี้ข้างหน้าเป็นเลขอะไรก็ได้เนาะแต่3ตัวเลขตัวสุดท้ายที่ผมให้ไปอ่ะแต่ต้องลงทะเบียนเป็นชื่อเราชีวิตจะเปลี่ยนทันทีแต่มันจะเปลี่ยนได้ไม่ใช่แค่ไปเปลี่ยนแล้วไปได้ตัวเลขมาแล้วก็จบกันแล้วก็บอกว่าชีวิตฉันจะดีขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นนะความหมายคุณผู้ชมต้องมีลมหายใจโพเพทัสไปกระตุ้นเพราะผมบอกแล้วว่าถ้าเราเชื่อเรื่องพลังงานแล้วเรามีเลขที่ไปสัมพันธ์กับรหัสพันธุกรรมเราแล้วเวลาคนเขาเรียกว่าโทรศัพท์แบบโทรจิตอ่ะหรือคนที่แบบมีคลื่นทุกคนมีคลื่นเลย3ตัวเลขตัวสุดท้ายแล้วมันเป็นคลื่นที่ดึงดูดกันมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วขึ้น